สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กันในช่องมะเขือเทศ และวันนี้เราก็จะมาแกล้ง Costume Man นะครับ
เออแล้วอย่าลืมดูนั่นนะ
ครับ โดยเราจะเอาหน้าปกของเขามาใช้มาเกรียนนะครับ ผมก็นึกไม่ออกนะว่าจะเกรียนยังไง แต่ก่อนอื่นเราต้อง นึกอะไรไม่ออกลบครับลบใช้ยังลบก่อนลบชึบเฮ้ยไม่ได้ขนาดนั้นเฮ้ยอ๋อยังลบเราใหญ่เกินเอ้ยเบาอีกโอเคเราก็ต้องลบกรอบก่อนนะครับด้วยความที่ว่าเราไม่ได้ทำเก่งเราก็เลยต้องลบกรอบก่อนซึ่งผมถามว่าลบกรอบดีไหมกล้าพูดตรงนี้เลยว่าไม่ <coughs> นะครับรังแกปีศาจขี้แมวผมอยากรู้คอสตูมมันใหม่ของเขาอ่ะถ้าปีศาจขี้แมวได้มาเห็นคลิปนี้ผมขอดูคอสตูมใหม่ของคุณหน่อยนะครับเราจะทำให้เขาดูเป็นตัวละครที่แต่งให้เขาดู dark ขึ้นดีกว่าโดยสีที่ผมใช้จะเป็นแดงประมาณนี้นะแดงช้ำๆหน่อยๆนะครับทุกคนถามว่าคลิปนี้ได้มีการเตรียมการอะไรไหมกล้าพูดครับว่าไม่ได้เตรียมอะไรเลยไม่ได้คิดอะไรไว้ในหัวเลยนะก็คือของเขาก็ดีอยู่แล้วนะของเขาก็มันก็ดีอยู่แล้วนะ แต่ว่าก็คือ เหนือดียังมีดีครับ ดีแล้วยังมีดีกว่า โอ้ เขาใส่เป็นสีเทาเลยเหรอ ต้องใส่เป็นเทาเข้ม ใส่แล้วมองไม่เห็นจริงๆนะเนี่ย ไม่ ไม่เปลี่ยนดีกว่า โดยตรงหางผมก็จะเปลี่ยนให้เขานะ ฟึบ นี่ผมก็ต้องขอ ฟึบเบา ไอ้ตรงนี้ผมขอลบหางเขาก่อนนะ ไม่ดิ นี่ เราจะ หางเพื่อให้ดูเป็นปีศาจยิ่งขึ้นผมจะใช้เป็นรูปสามเหลี่ยม นะครับ แล้วก็ตรงปีก อันนี้ก็ อันนี้ผมไม่ได้มาดัดแปลงนะคือมาช่วยคิดเฉยๆ แต่เป็นการความคิดที่แย่มาก โอ้ย ปีกเขาดูแย่มากเลย ไม่รู้ว่าผมคิดคนเดียวหรือเปล่านะแต่ ผมว่าปีกเขาดูแบบ ดูไม่ค่อยดีนะ สำหรับผม ชวบ ระบายทับไปครับ ระบายทับไป ชวบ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 นี่ไง เหมือนคลิปนี้เราไม่ได้มาแกล้งเขาเลยนะ เหมือนคลิปนี้เรามาช่วยเขาสร้างตัวละครใหม่ <laughs> นะครับ โอ้ไม่รู้จะแกล้งอะไรแล้วแกล้งจนเบื่อ ไม่ได้วาดรูปสวยนะแต่ก็แค่อยากเล่นนะ เราต้องริมขอบนะครับขอบของเรา หวังว่าคงไม่มี FC ของคอสตูมแมนมาด่าผมนะ พี่เอาตัวละครเขาไปทำอะไรเนี่ย พี่แม่งใจร้ายว่ะ ผมก็ไม่เอานะ ปีศาจเหรอ ผมจะไม่เอาปีกเขานะ แล้วมือข้างนี้ผมว่ามันดูโล่งๆนะ ผมก็จะใส่เป็น คาถาละกันคาถา ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเพราะว่าผมกำลังจะเรียนออนไลน์ครับ ดีใจปะล่ะกำลังจะได้เรียนออนไลน์แล้วโว้ย <laughs> ดีใจก็แปลกแล้วครับ อันนี้คืออะไร จะใช้เป็นแบบ ธาตุแล้วกัน อันนี้จะเป็นคล้ายๆแบบธาตุนะครับ อะไรมันว่าฉันไม่แค่อากาศไง ไม่เป็นไร จะ เธอ ฉันไป สีแดง ถ้าเป็นสีแดงตรงตัว มันผมว่ามันโล่งๆหน่อยนะ ก็จะแบบ ยังไงดี วาดเป็นสามเหลี่ยมให้ละกัน นะครับ คลิปนี้กับการ Reverse Costume Man ก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย คราวหน้าอยากให้ Reverse MKEC Upton หรือใครอื่นใด ก็คอมเมนต์มานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง มันยังมีอีกที่หนึ่งที่เรายังไม่ได้ดัดแปลง อันนี้สีเทาใช่ไหม แย่นะ ผมไม่อยากให้เขามันเยอะเกิน มันจะดูเหมือนปีศาจที่โง่ โง่ <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม บ๊ายบาย